วิวเหลือเกิน
เออ ทางแคบและชันมาก กับพ่อเขาบอมากแล้ววะสิ
อืม เดี๋ยวเขาก็วิ่งผ่านไปผ่านมาอยู่
มันตัดเขา มันตัดมาตามเขา แต่ถ้าทางนู้นเขาไม่ได้ตัดขาเขา มันก็เลยเป็นทาง
อืม
ตรงๆมั้ง
อืมไป
ก็คงจะประมาณนี้แหละ
อืม
ไม่ชันไม่อะไรมาก
นี่ก็จะมีช่วงชันอยู่เนี่ยกำลังขึ้นเนี่ย แคบจริงๆ นี่ไงแคบและชันมาก
ฉันคือเมืองเลยปะ
อย่าเผาดับเด้ออย่าเผาดับเด้อ โอ
โอ้
มันพระ
เหมือนไปเมืองเลยเลย
หินหินช้างสี หินหินช้างสีไหม
บ้านแคบอิหลีเหมือนหินช้างสีเลย แต่ก็สวยไปอีกแบบเนาะ
อืมสวยสวย
ธรรมชาติ